หน้าตามันเป็นจั่งซี้เนาะ แบ บในบันแช่วเนาะ นี่ทุกคน เดี๋ยวซันนี่สิเฮ็ดให้เบิ่งเนาะ มือซันนี่จักไปถูกอิหยังมาเนาะ ช้ำแบบนี้ ทำอิฐน่ะเป็นตุ่มน้อยๆทุกคน เป็นผื่นหั้นนะ ผื่นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น ซันนี่สิมาเอายานี่นะ แล้วก็สิมาเอาไข่พร้อม ก็เลยว่าจะมาเฮ็ดเมนูอันนี้ให้แม่กิน เมนูเบาๆ อืม สุดท้ายก็ได้กินจืนไข่ เอาใส่ใส่หลายๆ เพื่อความสะใจ ได้แผ่นหนึ่งละ มีแต่สิจืนอีกแผ่นหนึ่งแล้วไปเบิ่งตอนกินเลยเด้อทุกคน ทำอิฐว่าสิเฮ็ดอันพันซี้นพันสันคอ แต่ว่าอยากกินยอดมะกอก กินข้าวไปแล้วติ
สาลี่สมัครสองห่วง
<laughs> กินสาลีอยู่สวนโตยนี่แซ่บ
ตอนนี้ ที่อันก็สิบสองพัน ตลับเจ็ด หมูบ่ใจ ที่ไหลแต่ว่า
ที่จริงหมูกับบ่ได้แพงพอ
อืม
สิบ่ได้กำไรหั้นนะเนาะ
อืม
สบายดีทุกคนมาพบกับซันนี่ในช่องซันนี่ channel เนาะมื้อนี้เราสิเฮ็ดเมนูบันแช่วเนาะเพราะว่าอยากกินบันแช่วเนาะแต่ว่าร้านบันแช่วมันอยู่ไกลเนาะก็เลยว่าสิลองเฮ็ดเบิ่งผ่านมาเคยซื้อแป้ง แป้งมันมาก็ซื้อดนแล้วนี่นะแป้งสำเร็จรูปเราบ่ได้เฮ็ดหยังเพราะว่า
อ้าวบ่ได้ซื้อผักพันธุ์จ้ะเนี่ย
ซื้อแต่ผักสลัดหน่อยเดียว
เออ
แล้วก็ตัวนี้มีแต่ผสมน้ำเพราะว่าอยู่นี่หั้นนะมันจะมีไข่ มีอะกะทิ ผงซีมินมีมีครบหมดแล้วอยู่นี่มีแต่ผสมกับน้ำเนาะสี่ร้อยกรัมนี่เราผสมกับน้ำเก้าสิบ เก้าสิบกรัมมาปุมาคนๆแล้วก็มีแต่เฮ็ดหน้ามันแล้วก็แล้วสิลองเฮ็ดเบิ่งบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อเนาะอันนี้หั้นซื้อมาเคยสิลองเฮ็ดหลายเทื่อแล้วเนาะตัวนี้เป็นของเวียดนามเนาะแต่ว่าร้านนั้นที่แบบขึ้นชื่อเนาะก็อยู่แถวเดินบินทุกคน อยู่แถวสีไคกายแถวเดินบินไป แต่ว่ามันไกลเนาะมันไกลแล้วก็คิวคิวมันยาวเนาะก็เลยว่าสิลองเฮ็ดเบิ่งแต่ว่ามื้อนี้ซันนี่สิสิเฮ็ดเอาเห็ดหูหนูใส่น้ำซื้อเห็ดหูหนูมาแล้วก็สิใส่ตัวถั่วงอกนี่ มาลองเฮ็ดเบิ่งเนาะว่าสิเป็นกินบ่ส่วนส่วนตัวนี้หั้นแม่นน้ำตาลเราต้มไว้เฮ็ดแจ่วเนาะมักเผ็ดดองเราก็บ่มีสิตำมักเผ็ดสดๆนี่แหละใส่ เดี๋ยวมาลองเฮ็ดเบิ่งก่อนเราสิมาคั่วหน้าอันนี้มันก่อน นี่เอาเห็ดอันนี้ใส่น้ำลองเบิ่งไปต้มก่อนบ่แม่เห็ดอันนี้
เฮ็ดเหีย
เห็ดสนุนเห็ดหูหนู
โอ้ยเยอะก็สิ
ซอยหน่อยๆแล้วก็คั่วซะนำก็ได้แล้วแล้วเนาะส่วนตัวนี้มันหมูสับเนาะสิล้างก่อนเอาใส่เสื้อกันเปื้อนก่อนทุกคน ใส่เสื้อกันเปื้อนเพราะว่าเสื้อเป็นเสื้อสีขาวเนาะ ย่านมันอันนั้นใส่หมูสับซันนี่ก็สิใส่หน่อยหนึ่งเฮาสิเฮ็ดหน่อยเดียวแล้วกินสามคนต้อมบ่อยู่เนาะ มีแต่ซันนี่แม่แล้วก็พ่อ โตเห็ดหูหนูนี่เฮาสิซอยบางๆ ทุกคนตอนนี้ซันนี่เกี่ยมเนาะจะมี หมูสับแล้วก็ มีถั่วงอก แล้วก็ สิเอาอันนี้ใส่เห็ดหูหนูเนาะเพราะว่าซันนี่มักเห็ดหูหนู มันแซ่บ ผสมผสานกันบ่ฮู้ว่าสูตรแท้ๆมันใส่บ่ก็เห็นมันใส่หลายอันอยู่เนาะแล้วก็ ต้นหอม เฮาสิเอาคั่วใส่น้ำแล้วก็สิเอาใส่ตัวอันแป้ง อ่าบันแซวหั่น จะเพิ่มสีสันเนาะสีเขียวกับสีเหลืองตัดกันนะ แต่เราจะบ่เฮ็ดหมดถุงเนาะหมดถุงหั่นสี่ร้อยกรัมเนาะเราจะเฮ็ดสองร้อยเนาะเพราะว่าเราเฮ็ดกินน้อยเดียว ลองเบิ่งก่อนเนาะถ้าแซ่บมื้อหน้าจึงเฮ็ดใหม่ มื้อนี้เป็น สูตรที่ลองเนาะส่วนว่าแจ่วเนี่ยซันนี่เฮ็ดแจ่วมะเขือดินคือเก่าหั้นแหละ กินกับอิหยังก็แจ่วมะเขือดินเบิดเด้ แล้วก็สิใส่หัวผักบัวใหญ่เนาะ เฮ็ดแจ่วมะเขือดินแล้วก็ บีบมะนาวใส่ แล้วอันนี้ก็เริ่มคั่วเลยเด้ทุกคนบ่ได้ยาก ทำอีทเราก็สิใส่หมูเนาะ ใส่พริกไทย ใส่คะนอ ตัวนี้ ปรุงตามใจโลด หลังจากนั้นเราก็มาคั่วแบบนี้ ตัวนี้สิเอาเห็ดใส่ก่อนส่วนว่าถั่วงอกสิใส่ตามหลังเอาเนาะเห็ดนี่ ก็จะแช่น้ำซื่อๆเนาะซันนี่ก็เลยสิมาคั่ว คั่วให้มันนั่น ให้มันอ้าวสุกแด่ ซันนี่จะเอาหัวผักบัวใหญ่ใส่หน้าตามันเป็นจั่งซี้เนาะตัวในบันแซวเนาะส่วนว่าตัวนี้เนาะจะเป็นแป้งบันแซวเราเนาะเราจะบ่เอาหยังเพิ่มนอกจากน้ำเนาะแต่ว่าซันนี่อยากเอาผักไข่เพิ่มหน่อยหนึ่ง เรียบร้อยแล้วทุกคน เราสิเอาใส่อันนี้ไว้ เดี๋ยวซันนี่สิลองผสมแป้งตัวนี้ก่อน ก็จะให้ใส่น้ำหน่อยเดียวนึงนะสี่ร้อยกรัมใส่น้ำเก้าสิบเนาะซันนี่ก็กะเอาซื่อๆแล้วเอาอันนี้ใส่ ผักบัวซอยผักบัวใส่ ส่วนว่าหน้าตัวตัวนี้นี่นะซันนี่ยังบ่เอาอัน ถั่วงอกใส่เทื่อเพื่อเวลาหน้ามันเหลือเนาะเราเก็บไว้เนาะถ้ามันมีถั่วงอกแล้วมันจะเฮ็ดให้มีกลิ่นเนาะเวลาเราเก็บไว้โดนๆเนาะกลิ่นถั่วงอกแบบ น้ำมัน อยู่ในถั่วงอกหั้นนะมันออกแล้วสิเฮ็ดให้รสชาติมันบ่แซ่บเนาะ ตัวนี้เพิ่นผสมให้ทุกอย่างแล้วผสมแต่น้ำอย่างเดียวทุกคน แต่ว่ากลิ่นมันคือว่าแบบเป็นคิวๆหรือว่ามันต้องเป็นกลิ่นนี้บ่ มือซันนี่จักไปถืกอิหยังมาเนาะ ช้ำแบบนี้ ทำอิฐน่ะเป็นตุ่มน้อยๆทุกคน เป็นผื่นหั้นนะ ผื่นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น ซันนี่สิมาเอายานี่นะ แล้วก็สิมาเอาไข่พร้อม ก็เลยว่าจะมาเฮ็ดเมนูอันนี้ให้แม่กิน เมนูเบาๆ สิลองเอาน้ำมันหยอดใส่หน่อยหนึ่ง บ่มั่นใจ บ่มั่นใจในหม้อเนาะ ก็เลยว่าสิลองเอาน้ำมันลองเบิ่ง ตัวนี้จะเป็นน้ำตาลที่เราอันนั้นไว้แล้ว เดี๋ยวเราสิเฮ็ดแจ่ว ตัวนี้สิลองใส่จ่องหนึ่งเบิ่ง ได้บ่ได้บ่หรือว่ามันเหนียวโพดบ่ ไฟน่าจะแรงโพดอันนี้ บ่ได้ทุกคน เปลี่ยนหม้อ คิดว่าน้ำมันน่าจะน้อยเกินไป ลองใหม่ลองใหม่ ใหม่เด้อทุกคน โอ้ ไฟน่าจะแรงโพดติ มันจะเป็นจั่งซี้เนาะ มันจะติดหม้อเนาะ บางเทื่อไฟเราอาจจะแรงโพดบ่กี้นี้ เดี๋ยวลองเบิ่งก่อน ลองเบิ่งตัวนี้เบิ่งก่อน แต่ก็บ่ทรงสิคือ ว้าว คืออยู่เด้อทุกคน แต่ว่าแผ่นมันหนา ซันนี่น่าจะเอา เอาใส่หลายเกินไป <laughs> สรุปแล้วซื้อกิน กลิ่นมันก็คือว่าบ่ บ่โอเคปานใดเนาะ ซันนี่สิจืนเป็นไข่แผ่นบางๆ แล้วก็สิเอาไส้มันใส่เอา สิกินแบบนั้นเอา เพราะว่าตั้งใจมาเฮ็ดแล้วเดะ แม่ก็ท่ากินเนาะ Mission บ่คอม บ่ complete เด้อมื้อนี้ Fail เปลี่ยนมาจืนไข่แทน ไข่ยังเป็นแผ่นก่อน เดี๋ยวซันนี่เอาถั่วงอกใส่ค่ะ บีบหน่อยหนึ่งก่อน อืม สุดท้ายก็ได้กินจืนไข่ เอาใส่ใส่หลายๆ เพื่อความสะใจ นี่ทุกคน เดี๋ยวซันนี่สิเฮ็ดให้เบิ่งเนาะ ได้แผ่นหนึ่งละ มีแต่สิจืดอีกแผ่นหนึ่งแล้วไปเบิ่งตอนกินเลยเด้อทุกคน นี่ทุกคน
อืม
เรียบร้อยละ แต่ว่าได้
บันแซวบันแซว
บันเซล
อืมบันแซวกับบันแซวเราอะ
บันแซวเด้
มีบันเซลที่เนี่ย
เออ
แต่ว่าแจ่วส่วนหลายเขาก็เฮ็ด
อืม
หวานอยู่แล้ว
อืม
มาเด้อทุกคน
มามามันจะกินอยู่
กิน กินบันแซว นี่
มันจะกินอยู่ มันจะกินอยู่
ซีเบิ่งพอ
เป็นว่า ความ ความความความเวียดอะบันเซล
บันแซวอ่ะเอาเลย
อืม
แต่มันหลวงมัน
หนังเรื่อง
แนมเหลือง
แหนมเหลือง
แนมเหลืองแนมเหลืองมันมีอย่างนี้ละมีนี่
อืม
มี ละอัน อยู่อยู่ไทยน่าจะแม่นอัน อิหยังวะ บ่จื่อ อิหยังก็ย้อนๆว่าซั่นน่ะ
แหนม
บ่แม่นแหนม ลองกินเบิ่งก่อน เอาอันนั้นใส่น้ำเฮ็ดใส่น้ำให้นะ
จริงๆมันขาวเป็นเนาะไม่ขายเออเนาะ
นั่นล่ะ ใส่มันก็บ่ได้ยากเนาะ
อืม เขาเนี่ย สี่อันก็สิบสองพัน ตลับเจ็ด เป็นหมูหัวใจ ไม่กินไหลแต่ละ
ที่จริงหมูก็บ่ได้แพงพอ
อืม
สิบ่ได้กำไรหั้นนะเนาะ
อืม ไข่กับว่าวิ่งไม่หนักว่าวิ่งมีข้าวปุ้นมีผักมาล่า อืม
แจ่ว
นี่เราดิ้นกับใจแค่เลยเนาะอืม เราดิ้นกับใจเจียวค่ะ แจ่วแจ่วเขาแซ่บ
ใส่หลายๆเลยเพราะมันก็หลาย ทำอิฐว่าสิเฮ็ดอันพันซี้นพันสันคอ แม่ว่าอยากกินแนวเบาๆ กินข้าวไปแล้วติ
แต่นี่คือมันสองวัน
กินสาลีอยู่สวนโตยมันแซ่บ
อืม ทองหนึ่งทา
ฮอดอันสองเดือนพุ่นว่าเนาะจึงได้กินเนาะแม่เนาะสาลีเนาะ
อืม
ปลูกอยู่สวนหั้นก็มีสามอย่าง สาลีสีม่วง
อืม
สีขาวปนม่วงแล้วก็สาลีน้ำผึ้งหั้นนะ
บ่เสียงานบ่พูด มาซักซะเลย
<coughs> บ่อันนั้นเทื่อลองเบิ่งก่อนถ้ามันนั่นคืนแล้ว
มันขึ้นบง บงยุบจะมาหรือว่ามียา
บงแท้บงบักหลายหลาย
ต้องเสียยาบงบ่ตาย
ถ้าถ้าเราเอาอันนั้นไปอั่นเอาจักรตัดหญ้าไปตัดหั้นน่ะแม่ มันยังตัดบ่ได้เทื่อมันมันได้ขุดกระตอออกก่อน
อืม
บุกตูบแล้วเลยขุดกระตอหั้นก่อน
มันก็เหลือน้อย
ขุดกระตอหั้นแล้วก็จึงเอาตักเอาจักรตัดหญ้ามาตัด
อืม ไปสวนลองนะ
หน้าดำได้ดำเนาะ
อืมมันสิง่ายเลย
อีกก็บอกให้นะ
เป็นพลอย
อืมแค่
แค่
อืมแค่หายไปแค่
หายแล้ววะ
ไปสวนมัน <laughs> สวนสวนมัน
สวนพลอยสวนมัน
แค่ผมพูดเรียนเนาะพูดเนี่ย
ปลูกแล้ววะปลูกทางแจ้น่ะ
โอ้ อืม
ล่ะส่วนหลายแล้วแม่นอันนั้นปลูกมะม่วง
อืม
เอาต้นอะโวคาโดของข้อยได้หั้นแหมสองสามเมตรหั้นน่ะต้นเยอะเนาะ
อืม
เอาค่อยๆเราค่อยจำได้ต้นอะโวคาโดเอาเหอะว่าเจ้าของละอันปลูกต้นน้อยของข้อย
มันจะแซ่บกว่าอันน่ะซื้อมาก่อนว่าสิบสองพัน ไปยังหัว
แซ่บแล้ววะเนาะ
สิบสองพันสี่ก็บ่มี มันยังอยู่อะเยอะ มันเนี่ย
แจ่วอันนี้นะต้องเฮ็ดหวานเด้อทุกคน มันจะออกหวาน แต่ถ้าแม่นแจ่วก็จะหวานนั้นแท้ๆใส่ถั่วดินหน่อยเดียว แต่ว่าใส่หมักเผ็ดเฮ็ดเป็นน้ำอันใสๆหั้นนะทุกคน
อืม ไปไม่เจอหรือว่าเขาค่ะ
แต่ว่าอันเรามักอันแบบจั่งซี้ พันอิหยังก็เฮ็ดจั่งซี้
น้ำใส ผสม ผสมหวาน
ใส่มะเผ็ดดองนั่นแหละ
อืมแซ่บอยู่ของเขาเถอะ
ก็แซ่บคือกันเนาะแซ่บคนละอย่าง
แล้วเรามีแต่พัก ที่เราก็สิเดี๋ยวนี้ คือทางแต่
บราซิลของอิตาลี
เออ
เฮ็ดแบบบ่พันมัน
แบบอันจะแซ่บ
บ่ครบเครื่องบ่มีข้าวปุ้น แต่ว่าแบบนั้นแท้ๆก็บ่ได้ทานเนาะ
อืมอันอยู่กินผักกับน้ำหด
เปลี่ยนหม้อสามหม้อจึงได้ เบิ่งติว่า
อิตาลีกับเนี่ย บราซิล
มื้อนี้มาเอาไข่ทุกคน พ่อแม่ไปสวนมา
อืม
แล้วมาเอาไข่มาเฮ็ดอันนี้กิน
อืม
ต้อมบ่อยู่ไปสารคามพู้น ก็เลยได้กินสามคน ตอนสวยแชตหาเพิ่นอยู่นี่อยู่เดะ
อืม วางแรงจุดไป บ่ได้กิน
ทำอิฐไว้เฮ็ดสามแผ่นเลย ไปซื้อไม้ไปเฮ็ดสวน
อืม
เมื่อวานเนี่ยไป ไปซื้อไม้ปะไว้
รถเขามาส่งเนี่ย
รถเขาไปส่งอยู่สวนห้าสิบพัน
เออ
เพราะว่ามันเข้าไปเนิดเลยเดะ
อืม
ไปซื้อไปปะไว้
ส่งกับพอส่งอาการดี
แล้วก็อันสังกะสีหั้นแหละเอาอยู่บ่อนหม้อ
อืม
อยู่พู้นถูกกว่าอยู่พี้แหม
อืม
กับท่ออยู่อยู่เวียงนี่เดี๋ยวนี้แสนแสนสิบแล้ว
อืม
ท่ออั่นท่อน้ำคือท่อของตุ้ยหั้นนะ
อืม
แสนสิบ แต่ว่าอั่นอยู่นอกหั้นมันถูกกว่า
อืม
คือแม่นค่าดินค่าทรายก็ถูกกว่า อยู่ในเมืองมันแพงเดะ
อืม ที่เขาน่ะ
บ่อยากเฮ็ดอันนั้นหั้นนะ เฮ็ดท่อเก็บน้ำ
อ่ะ
เฮ็ดบ่อนเก็บน้ำอันคือของเอื้อยวันหั้นนะ
เออดูตุ๊ก มันแบบ
ห้องน้ำอีกปลูกอยู่พู้นอยู่แถวต้น
แกนห่วง
แคมหัวแถวต้นมะกอกพู้นนะ
อืม
ก็อยู่มออยู่ บ่อยากให้มันอยู่มอหนองปลาหั้นนะ อยากอยาก
อืม
ให้ปลูกใส่ดินเพิ่นว่า มันมันยากโตที่อั่นเรามีต้นไม้อยู่หั้นนะ มันก็เปลืองเนื้อที่อยู่เดะ ให้อยู่ปุกจุกจุกอยู่หั้น อิ่มคือกัน <laughs> จักมันเป็นหยังถึงเป็นแนวนี้เนาะมื้อนี้เนาะ
มันแผลเดือนนึงค่ะนะ ตึงยาตึงยู มันรู้สึก
ธรรมดาไปสวนมาก็ไปสวนก็ใส่ถุงมือเดะ แต่ว่าตอนนั้นไปจับหำมาเกลือปลาหั้นนะ แล้วก็บ่ได้ล้างมือพร้อม มันก็น่าจะคันแต่มื้อนั้น มันมาคันมื้อวานนี้วันอังคาร
มันคือมันแผลมันคือคันพอ
ทำอิฐหั้นเป็นคือยุงกัด เป็นคือยุงกัดแล้วก็เกาหน่อยหนึ่งแล้วจากนั้นแล้วผื่นเป็นแบบ เป็นแผ่นเป็นแผ่นหั้นนะ กูเบิดซ้ำทุกคนแผ่นใหญ่โพด
น้อยคอยกินอยู่ก็เหรอ มัน
เฮ็ดอันนี้แซ่บ เฮ็ดอันสนุนน่ะ
มันเยอะแต่ว่า
ซ้ำอีกคำหนึ่งก่อน
ยังหน่อยยังหน่อยไปกินอยู่เมื่อวาน กินเดินแซ่บแล้วล่ะแต่กี้เนาะ แซ่บ เขาเฮ็ดสะออนดิ มีแป้งเนาะ
เออ
เป็นแผ่นอ่อน
แซ่บแล้วของเมืองหลวงนะ แต่ก็แซ่บหมดเขาพิถีพิถัน
อืม อืม
คนหลวงพระบางนะ
มัน
อันใดก็แซ่บ
ตั้งแต่เฮ็ดมาโอ้ ซอยมักเป็ดตองแนวนั้นซอยหมักไข่ตองแนวนี้
อืม
เฮ็ดผักเฮ็ดหญ้าต้องเฮ็ดแนวนี้แนวนี้ เขาระเบียบเคร่ง เขาเคยอยู่วัง
แม่น
รับใช้เจ้าชีวิต
เบิ่งแต่มัดอัน
องค์ชายองค์หญิง
ผักเนาะแม่เนาะ
อืม
มัดผักน้อยๆ เราสิไปเฮ็ดได้
เขาบ่ได้เฮ็ดแนวอื่น
แม่นบ่
อืม
มันเป็นเอกลักษณ์เนาะ
เราปลูกผักอันนั้นต้องแม่น
สามยอดมัดหนึ่ง
ปลูกปลูกผักอันนั้นต้องแม่นบ้านอันนั้น
อ๋อ
เบอร์เบอร์ผู้อื่นเฮ็ด
บ่ให้ญาติกัน
เออ ต้องแม่นบ้านเมี่ยงไม่ใช่หนองคาย ต้องแม่นบ้านอันเฮ็ด
อืม
แล้วต้องเฮามักแนวนั้น บ่มักแนวนั้นบ่ได้เป็นเอกลักษณ์
เป็นเอกลักษณ์แต่ละบ่อนใช่ปะ
อ่า
ผักนำเดี๋ยวนี้หลวงหลวงบางไปซื้อซำเหนือ
อืม
ปลูกบ่ได้เนี่ย
เดี๋ยว
ได้อยู่มันก็พอกิน
อืม
เฟือง
เจ้าข้าวซอยเด้กับเฝอ
เฟือง เฟืองไม่ตอกโอ้ค่อยว่า
เครื่องไม้ตอกก็ให้เขาอั่น
เนาะ
ปลูกไม้ มาขาย <laughs> ได้ทุกฝ่าย
เฟืองไม่ตอก
อยู่ซำเหนือเขาปลูกเฮือหน้าเลย
มัดอยู่หั่น
ตัวไทย
เชียงเชียงขวางก็อันนั้นเด้
ตัวไทยไทยคลิป
อืม
เทื่อหน้าเราก็ปลูกผักบุ้ง ปลูกผักบุ้งแก้ว เดี๋ยวนี้บานไว้แล้ว สิไปปลูกอยู่สวนก็สิขายคือกัน
อืม
ถ้ายอดมันงามๆแล้วก็เอาเอาใส่ถุงแพ็กแล้ว คิดว่าสิเอาไปฝากอยู่ร้านหมู่ มันเป็นร้านซี้นสไลด์หั้นนะ มันงามๆมันไผก็อยากเดะ ผักบุ้งแก้วน่ะ ผักบุ้งอัน อันอื่นก็มีขายทั่วไป
หาโน่ก็ได้ ขายโน่ของกันก็ได้
ขายของกันบ่ได้ เพราะว่าเราเห็นเราก็ยังเป็นตาแซ่บเนาะ คนละมัดสองมัดสินะ
เอาของเขาเราก็ไม่กลุ่ม น้องผู้ใดได้นี่ได้นี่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  เอาด้วยเหรอเอาไปเถอะเอาไปเถอะ
ยังหน่อยนึงทุกคน ถือว่าแซ่บหลาย ทานเพื่อหน้าบ่เอาแป้งก็ได้ เอาแบบนี้แหละ แซ่บ
เดี๋ยวมันบ่อ่อน
มันมันบ่อ่อนคือแป้งแต่ว่าแป้งหั้นเราบ่บ่สร้างเฮ็ดแม่นอยู่ว่าสูตรสูตรมันว่า
อืม
ใส่หมดถุงหั้นแล้วก็ใส่น้ำมันเก้าสิบกรัมบ่ แต่ว่าเราบ่อยากใส่เบิดเดี๋ยวเราแบ่งครึ่งบัดนั้นมาก็บ่ตามสูตรเขาเจ้า ย้านว่ามันหลายโพด สุดท้ายก็ได้เอาไข่เฮ็ดแต่ก็แซ่บ แผ่นมันก็บางคือกัน
อืม
แซ่บคือกันแบบเฮ็ดกรอบๆหั้นนะ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอตัวลาไปก่อนเด้อทุกคน ใครที่มักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย
เอา บายเด้อ โชคด
สบายดี
ี